คือเราอยากให้พื้นที่สาธารณะมันเป็นพื้นที่ที่ คนในพื้นที่ได้มาใช้งานได้จริงนะครับสำหรับการออกกำลังกายหรือว่าการใช้ชีวิตนอกบ้านครับ สิ่งที่เราทำนะครับเราเข้ามา make over สนามให้ดีขึ้นสวยงามมากขึ้นแล้วก็ต้อง functional มากขึ้นด้วยสนามเนี้ยก็คือสนามลานใต้ทางด่วนซอยพระนางซึ่งเป็นสนามที่ 11 ที่เราทำกันมาแล้วก็เป็นสนามแรกที่เราทำร่วมกับศิลปินไทยถามว่าศิลปินคนไหนที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆให้ควบคู่ไปกับทั้งกีฬาแล้วก็เรื่องของศิลปะได้ดีที่สุดผมมองว่านาทีนี้ก็คงไม่มีใครเหมาะสมไปกว่า ALEX FACE นะครับซึ่งเป็น street art ระดับโลก ครับผม
วันนี้มาก็อยากมาเรียนรู้ประสบการณ์นะคะกับทาง ALEX FACE นะคะว่าเขามีประสบการณ์ทำงานในการ paint การอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
เห็นจากเพื่อนชวนด้วยค่ะว่ามีเวิร์กช็อปศิลปิน ALEX FACE แล้ว เพื่อนๆหนูก็ แบบพูดถึงกันเยอะ แล้วก็เห็นงานตามสถานที่ต่างๆ ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากมาเจอตัวจริง อยาก เห็นวิธีการทำงานของเขาด้วยค่ะ
ได้มาเรียนรู้ประสบการณ์มากขึ้นค่ะมีหลายเทคนิควิธีการที่แบบว่าได้เรียนรู้จากเขาได้มาดูได้มาชมอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อะไรหลายๆอย่างกลับไปมากเลยค่ะ
โปรเจกต์นี้สำหรับในตัวผมนะครับโอเคมากเลยคือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกที่ผมใช้สนามมายันตอนนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกซึ่งผมมองแล้วว่าสนามครับโอเคสำหรับพวกผมซึ่งก่อนหน้านี้เตะมาโดยที่เป็นพื้นธรรมดาเลยก่อนหน้านี้เลยครับแล้วก็ไม่มีไฟค่อนข้างที่จะใช้งานได้ลำบาก
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหนึ่งคือกีฬามันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนแบบคนแบบ ควรจะมาเล่นกันอยู่แล้วเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้ออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การที่เรามีพื้นที่พื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายอ่ะแต่ว่าทำให้พื้นที่มันแบบน่าเข้ามาเล่นน่าเข้ามาใช้งานน่าเข้ามาทำกิจกรรมครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็สวยด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็จะดึงดูดให้คนมาออกกำลังกายเยอะขึ้นด้วยครับ
คือเราไม่เคยเห็นเขาเรียกว่าดีไซน์ที่มันแปลกใหม่ แบบนี้ครับพี่เราจะเห็นก็คือก่อนๆทำแบบเดิมทาแบบเดิมแต่พอเห็นความแปลกใหม่แล้วมันไม่เหมือนเดิมเลยพี่มันตื่นตาตื่นใจก็คือเราเห็นด้วยการเพ้นเสาทำต่างๆมันซึ่งมันโอเคพี่แล้วก็ มีเรื่องไฟเข้ามาช่วย ความสว่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นมากสำหรับพวกผมเลยในเวลาใช้สนามใช้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคือเป็นสิ่งที่ดีมากครับ มีเยอะดีกว่ามีน้อยครับ เพราะว่าในกรุงเทพตอนนี้ก็คือผู้คนประชากรเยอะมากครับ นักกีฬาเด็กจะได้มาชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะขึ้นครับ
ลานกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เป็นสถานที่ แต่มันคือจิตวิญญาณที่มันต้องดูแลบำรุงรักษาให้มันอย่างต่อเนื่องไป คงต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ชุมชนก็ต้องช่วยกันดูแล เพื่อให้มันมีสปิริตแล้วก็มีการใช้งานอย่างเต็มที่ต่อไปครับ
ก็อยากจะฝากเชิญชวนให้ทุกคนมา สนุกมาใช้ชีวิตข้างนอกกันอย่างมีความสุขได้นะครับ ได้เสพงานศิลป์ด้วยได้ออกกำลังกายด้วยครับผม